Yeah. It's me, Esky Boy. Bo E3 all day long, old type maniac. You know we do this.
สวัสดีครับ พบกับเซลล์น้ำมิตซูโปรแรงนะครับ ที่มิตซูรุ่งเจริญสุขุมวิทนะครับ พบกับเซลล์น้ำก็มีรถสวยๆ แต่งเท่ๆให้กับลูกค้าดูครับ มาดูกันครับลูกค้าวันนี้เซลล์น้ำมิตซูโปรแรงแต่งให้อะไรกับลูกค้าบ้างครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้เป็นรถยนต์มิตซูบิชิไทรทันแคปเตี้ยเปิดได้ครับลูกค้าอย่างสวยงามนะครับ แต่งตามรูปครับมีตัวชุดสเกิร์ตหน้าของทรงสปอร์ต X นะครับทรงใหม่ล่าสุด ดีไซน์ใหม่สวยงามครับ พร้อมคิ้วตัว C ให้กับลูกค้านะครับ กระจังหน้าและก็ลิ้นแดงแบบ 2 แฉกแบบนี้เลยครับลูกค้าค่อนข้างสวยงาม พร้อมโลโก้ไททันสปอร์ตครับลูกค้าค่อนข้างสวยงามครับ ต่อไปเข้ามาดูด้านข้างครับลูกค้า ด้านข้างเซลล์นามิซูโปรแรงแถมตัวล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ ขนาด 2 2 235 นะครับ 40 R18 นะครับ เป็นแม็กของลายแม็กเวลครับ อย่างสวยงามครับลูกค้า จะมาดูด้านข้างตรงนี้อีกนะครับ ส่วนคิ้วกระจกครอบกระจกครับนั่ม ทำเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะครับ ค่อนข้างสวยงามครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตก็จะมีตัวสเกิร์ต ตัวด้านข้างให้ด้วยนะครับ ลูกค้า ลองดูด้านหลังครับสำหรับด้านหลังก็ใส่ liner ให้พร้อมโลโก้ Sporty ให้ครับตัวสติกเกอร์ให้นะครับ ลูกค้าต่อไปกันชนหลังครับกันชนหลังถอดออกครับลูกค้าแล้วก็ใส่ตัวสเกิร์ตของ Sport X มันจะเข้ารูปกันมาก นะครับ ค่อนข้างสวยงามเป็นลายสีแดงสีดำตัดกันนะครับ Sport X กำลังนิยมมากเลยนะครับ ส่วนที่ถอดแล้วก็ไว้ตรงนี้ครับลูกค้า แล้วก็ยังมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับสำหรับชุดนี้ครับชุด Sport X ครบชุดของเขานะครับ ค่อนข้างสวยงามครับ มาดูกันครับโปรโมชั่นสำหรับที่ใครเห็นคลิปนี้นะครับเซลล์น้ำมิตซูโปรแรงมีด้วยกันทั้งหมด 3 โปรนะครับโปรแรกโปรตั้งตัวได้ครับโปรฟรีดาวน์0บาทนะครับใช้เงินออกรถฟรีดาวน์ไปเลยนะครับโปรที่ 2 15,900 บาทนะครับแถมล้อแม็กจัดเต็มนะครับโปรที่ 3 ก็คือโปรที่เราเห็นคลิปนี้นะครับได้สเกิร์ตแล้วก็ล้อแม็กครับ 25,900 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครเห็นสามารถโทรสอบถามติดต่อเซลล์หน้ามิตซูโปรแรงได้นะครับลูกค้าเบอร์โทร 088-621-4289 นะครับ ID Line ก็ ID Line นี้นะครับขอฝากเบอร์โทรเบอร์นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับลูกค้า
Yeah. It's me, Esky Boy. Bo E3 all day long, old type maniac. You know we do this. Oh my days. Certain man trying to say like, I don't rep for E3. I am not E3. Are you crazy? I've been doing this. I went to Bo Boys. I've been doing this for so long. Like, it's amazing how you can say that. Listen, my name's Wiley. I come from also.